สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย Canon EOS 650D
อาจจะมีคนเข้าใจครับว่าที่มีข่าวคราวพาดหัวว่ารัฐมนตรีคลังคุณกิติรัตน์ ณ ระนอง กับผู้ว่าแบงก์ชาติดร.ประสานไตรรัตน์วรกุลนั้นมีเรื่องระหองระแหงขัดแย้งกันตลอดเวลาโดยเฉพาะเกี่ยวกับนโยบายอัตราดอกเบี้ย แต่ความจริงถ้าดูให้ดีดูให้ลึกซึ้งนี่ไม่ใช่เรื่องระหว่างคุณกิติรัตน์กับดร.ประสานครับไม่ใช่เรื่องรัฐมนตรีคลังกับผู้ว่าแบงก์ชาติ แต่เป็นเรื่องระหว่างรัฐมนตรีคลังที่มีความเห็นส่งไปที่บอร์ดหรือคณะกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทย ซึ่งมีดร.วีรพงษ์ รมางกูลเป็นประธาน ข่าวที่ออกมาบอกว่าคุณกิติรัตน์ส่งหนังสือไปถึงบอร์ดแบงก์ชาติและคุณวีรพงษ์ในฐานะประธานบอร์ดอ่านให้คณะกรรมการฟัง จดหมายนั้นบอกว่าคุณกิติรัตน์เป็นห่วงขอให้แบงก์ชาติลดดอกเบี้ย และถ้าหากนโยบายของแบงก์ชาติไม่ลดดอกเบี้ยตามที่รัฐมนตรีคลังอยากจะเห็นและเกิดความเสียหายต่อเศรษฐกิจของประเทศ บอร์ดแบงก์ชาติต้องร่วมรับผิดชอบด้วย อย่างนี้จะบอกว่าเป็นคำแนะนำหรือว่าจะเป็นการน้าวโน้ม หรือว่าเป็นการข่มขู่นี่ก็แล้วแต่จะตีความ แต่เรื่องนี้ไม่ใช่ระหว่างรัฐมนตรีคลังกับผู้ว่าแบงก์ชาติแน่เพราะนโยบาย ว่าด้วยดอกเบี้ยนั้นตัดสินโดยคณะกรรมการนโยบายการเงินที่เรียกว่ากนง.ประชุมกันเป็นระยะระยะประเมินสถานการณ์เศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจไทย และปรับดอกเบี้ย ตามที่เห็นสมควร ผู้ว่าแบงก์ชาติอาจจะมีความเห็นในที่ประชุมแต่ว่าคณะกรรมการกนง.มีหลายคนจากหลายฝ่ายผู้รู้กูรูทั้งหลายแหละ ฉะนั้นมติใดๆก็ตามแต่ที่ออกมาเกี่ยวกับนโยบายดอกเบี้ย ต้องเป็นเรื่อง ของคณะกรรมการไม่ใช่ผู้ว่าแบงก์ชาติ รัฐมนตรีคลังจะมีความเห็นอย่างไรผู้ว่าแบงก์ชาติจะมีความเห็นอย่างไรแตกต่างกันอย่างไรเป็นเรื่องปกติครับ นี่ผมก็เห็นดร.วีรพงษ์มีความเห็นแตกต่างไปจากหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธร ทั้งสองท่านก็เคยเป็นรัฐมนตรีคลัง ดร.ปรียาธรก็เคยเป็นผู้ว่าแบงก์ชาติ ความรู้ความอ่านติดตามข่าวสารก็ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่แต่ความเห็นก็แตกต่าง ดร.วีรพงษ์เห็นคล้ายกับรัฐมนตรีคลังปัจจุบันว่าควรจะลดดอกเบี้ย เพราะว่าต้องหยุดเงินไหลเข้าเพราะว่าดอกเบี้ยต่างประเทศกับของไทยต่างกันเยอะ ที่โน่นดอกเบี้ย 0.25 ของไทยเรา 2.75 ดร.วีรพงศ์กับ คุณกิติรัตน์บอกว่าเราต้องลดดอกเบี้ยแต่ว่าดร.ประสาน เป็นห่วงครับว่า ดอกเบี้ยเนี่ยถ้าลดลงแล้วจะอาจจะเกิดภาวะฟองสบู่ก็ได้ อัตราดอกเบี้ยปัจจุบันที่ 2.75 น่าจะสนองต่อการขยายตัวเศรษฐกิจของไทยได้ ความเห็นต่างไม่เป็นไรครับแต่ว่าถ้าฝ่ายการเมืองต้องการที่จะมีความเห็นแนะนำก็น่าจะทำได้ ต่างกันตรงที่ว่าวิธีการแสดงความเห็น จดหมายรักที่ส่งไปนั้นเป็นจดหมายแนะนำจดหมายแนวโน้ม หรือถ้าหากตีความเป็นจดหมายข่มขู่ว่าคุณต้องร่วมรับผิดชอบด้วยนะ นี่ยังดีนะครับไม่มีใครตีความว่ารัฐบาลอาจจะคิด เปลี่ยนผู้ว่าแบงค์ชาติก็ได้ถ้าผู้ว่าแบงค์ชาติไม่ไปบอกกับบอร์ดของแบงค์ชาติหรือกนง.ให้ปรับนโยบายผู้ว่าแบงค์ชาติไปสั่งอย่างนั้นไม่ได้หรอกครับ รัฐมนตรีก็สั่งไม่ได้ผู้ว่าแบงค์ชาติก็สั่งไม่ได้ เป็นกระบวนการยืนยันความเป็นอิสระและมืออาชีพของแบงค์ชาติที่ต้องให้คณะกรรมการร่วมกันตัดสินครับ
สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย Canon EOS 650D